สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปกรุงเทพมหานครไฟตอน 1 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้เราอยู่กับ AJ เกอร์ ชิน แล้วก็ปอนหัวทุยนะครับ ปอนหัวทุยกับทรงผมสีสวัสดสวัสดขอสัมภาษณ์นะครับ ขอสัมภาษณ์ รู้สึกยังไงครับ
รู้สึก รู้สึกเฉยๆครับครับแบบเป็นการแบบขึ้นเครื่องบินพร้อมเพื่อนครั้งแรกครับผม
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง เสียวครับ
รู้สึกดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เช้าวันที่2กำลังจะไปกินข้าว อาบน้ำเพิ่งเสร็จ เราบอกว่าอาบน้ำ40 นาที เนี่ย เดินไปเรื่อยๆ มันมีร้านปิ้งไก่ว่ะ นี่ พอกินข้าวเสร็จแล้วจะไปจุฬา เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวรถชน
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวโรงแรมครับ บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงบ้างครับ
กูอยากนอน
บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงบ้างครับ
เสียวครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สถานี BTS ที่ไหนวะศาลาแดง ร้อน ไอ้สัส มันจะต่อไปไหน ต่อไปไหน ต่อไปไหน ต่อไปจุฬา วันนี้วันที่1 เมษายนนะ1 เมษาเขามี open house ที่จุฬา มันคือโกงนะ อะไรอะไร จบแล้วเหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไร อะไรครับอะไร อย่าให้กูชิวๆครับ ขนาดกูกลัวผีกูชิวๆครับ อย่าให้กูชิวๆครับ
เสียวครับ เสียวครับ
เขาบอกว่ามันมีแบบไอติมแปลกๆเยอะมากเลยนะ
หม่าล่ากะเพราไก่ไข่ดาวข้าวผัดอเมริกันซอสเต้ปลาทูค่ะผักโขมอบชีส
มีน้ำปลาหวานไหมครับ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
มีเป็นมะม่วงน้ำปลาหวาน
เอา
มะม่วงน้ำปลาหวาน
มันมีข้าวผัดอเมริกันหมูกระทะ เออ เอางี้ป่ะเอาแบบเอาหลายๆรสแล้วชิมด้วยกันไหม
โอเคมีอันนี้มีกะเพราไก่มีวานิลา
ครับ
แล้วก็ สามอย่างเหรอคะหรือว่าเพิ่มตัวนี้ด้วย
เอา3 อย่างก่อนครับ3 อย่างก่อนไหนนี่ครับนี่ครับ เราอยู่ จอร์จแฟร์นะครับจอร์จแฟร์หอมเหรอ
มันหอมน้ำปลา
ดมดู เฮ้ยหอมจริงพี่หอม
เฮ้ยชิมพร้อมกันชิมพร้อมกัน
ชนกันนะชนกัน3 2 1
ครับครับ อร่อยไหมมันรสชาติเป็นไงวะ
อร่อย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 
ไม่ อันนี้กะเพราไข่ดาวไอ้เหี้ย
น้ำปลาหวานอ่ะ มันอร่อยเว้ยแต่ว่าไอศครีมมันไม่เปรี้ยวอ่ะ
มันไม่เปรี้ยวเหรอมันเปรี้ยวไหม
ไอติมน่ะมันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวก็น้ำปลาหวานมันก็ต้องกินกับของเปรี้ยวดิ
เอาชิมนี่มา เนี่ย แมคคาเดเมียอะไรก็ไม่รู้
อะไร
อะไรสักอย่างแมคคาเดเมีย เอออันนี้ก็อร่อย
เฮ้ยจริงเหรอในอันนี้ไข่ดาวในลองไข่ดาว มันมีพริกหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นพริกอันนั้นน่ะ
เออเอาลอง แปลกๆไหม
กินมันมีความหืนๆนิดนึงแต่ก็กินได้
เอาเหรอ
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
อันนี้อะไร แซ่บเหรอในอันนี้ขอชิม
เออแสบคอด้วย
อันนี้อร่อยตัวคิดว่า กะเพราไม่โอเค Nope แต่ว่า มันมีรสหมูกระทะอยู่นะถ้าใครจะมาลองก็มาลองได้
เนี่ยเช้าวันที่สอง อาหารเช้าวันที่สอง เอา
แต่เจ้าของจะ
ไปกินกันไป
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ฟานส์แล้วก็สั่งเมนูไป หลายอย่างปอนไม่ได้มาด้วย
เดี๋ยวมาอยู่ครับเดี๋ยวปอนมาอยู่
เดี๋ยวปอนมา
ตอนนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับต้องจองคิว
ร้านสวยมากเลยครับผม ร้านโคตรสวยบรรยากาศดีอาหารน่ากินมากครับราคาก็อยู่ในระดับกลางๆค่อนไปทางแพง
ตอนนี้ทุกคนเริ่มมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ
ใช่ครับ
นิดนึง
การเงินบกพร่องบริหารเงินแย่
ปังปอนนี่รออยู่ห้องครับ ตอนนี้ชินกำลังคำนวณเงินอยู่นะครับว่าเราจะมีเงินพอจ่ายไหม
มีแต่ของน่ากินครับ ไม่รู้จะกินอะไรเลยครับมีแต่อันแพงๆเสียวครับเสียวครับเมื่อวานนี้ปอนโทรไปขอเงินแม่นะครับ <laughs> ไปขอเงินแม่เพิ่ม <laughs> แล้วแม่บอกว่าอะไร
ใครอะไรนักหนา
กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่นะครับ
น่าอยู่แต่ไม่อยู่ดีกว่าครับ ดูเมนูแรกนะครับ นี่ครับปอนใหญ่มาถึงแล้วทุกคน นะอะทำหน้ามึนงงมึนงงเอ๊ะเพื่อนทำอะไรกันอะ คือเพื่อนรอไง นั่งไหนนะอะเห็นเพื่อนแล้วครับผมร้านสวยไหม
ร้านสวย สวย
รู้สึกไง พอถึงร้าน
รู้สึกแบบ ใหญ่